ต้อนรับด้วยนะคะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะ
ครับ
กับ Variety Travel ค่ะ ตอบทุกโจทย์หัวใจชอบเที่ยวนะคะ
พร้อมแขกรับเชิญพิเศษนะพี่ฟองเบียร์
ใช่แล้ว
ครับผม
ถูกต้องค่ะแล้วก็ใครอยากจะทักทายกับเรานะคะ
ครับ
ก็สามารถไปเจอกันได้ที่ Facebook ด้วยนะคะ Variety Travel เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะคะ search ไปเจอเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นั่นเองนะคะ
อืม
มีคนส่งมาถามว่า Where's พี่ติ๊ก I never listen him at all คือยังไม่ได้ฟังพี่ติ๊กเลย
<laughs> เดี๋ยวพี่ติ๊กพี่ติ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะโทรจากป่าครับตอนนี้อยู่ในป่าอยู่ครับ
พี่ อ่า คือถามว่าเราอยากได้เราอยากเจอพี่ติ๊กไหม
เราก็อยากเจอ
เราก็อยากเจอ
เราก็อยากเจอมากฮะ
เออ
โดยเฉพาะกุ๊กไก่เนี่ยออกหน้าออกตามากว่าฝนจะตกแดดจะออก
เดี๋ยวนะคะ
น้ำมันจะเข้าพัดเข้าฝั่งหรือไม่
เดี๋ยวนะคะพี่ก้ากุ๊กไก่ได้พูดประโยคเหล่านั้นออกไปเมื่อไหร่
เมื่อกี้ไงครับ
เมื่อกี้เนี่ย
ตอนเบรกอยู่ไงครับ
ไม่แต่จริงๆ คือหลาย ๆ คนก็รอฟังพี่ติ๊กอยู่เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าพี่ติ๊กก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งนักจัดรายการวิทยุของเราด้วย
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันถ้าเกิดพี่ติ๊กจะมาเมื่อไหร่เราจะรีบบอกแฟนรายการ
เพราะ
บอก
ทันทีเลย
ตอนนี้ตอนนี้พี่ติ๊กเขาถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉันอยู่นะ
บอกจะบอกล่วงหน้า
นี่
เราเราเขียนเพลงละครเรื่องนี้
นี่
อยู่เราก็เลยเราก็เลยได้คุยกับผู้จัดผู้จัดบอกว่า แค่บริหารคิวพี่ติ๊กตอนนี้ก็ยากแล้ว
ก็ยากขนาดละครใช่ไหม
จะเอาตัวพี่ติ๊กมาถ่ายเนี่ยก็ยากแล้ว
เออนะ
เราเลยต้องเราอาจจะต้องเข้าใจพี่ติ๊กเขาด้วย
ใช่ให้เขาโทรมาก็ได้ผมเออให้พี่ติ๊กโทรมาโทรมาคุยอยู่ไหนถ่ายละครอยู่เออเนี่ยเดี๋ยวพี่ฟองเบียร์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่ฟองเบียร์ไป
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ เออ เอองั้นงั้นเดี๋ยวเราต้องต้องบอกไปทางทางโปรดิวเซอร์ของเรา
ฝากพี่ฟองเบียร์ไปถาม ใช่ใช่กลับมาพัทยากันต่อ
ใช่ มาอยู่กับพี่พี่ก้าก่อนละกันเออ
นะมาอยู่กับก้าก้าอลินทร์กันแล้วกันนะ
ครับพี่กา
เออเออเออ
เออติ๊กติ๊กจะสารพรยังไม่มา <laughs> ก็พี่นอกจากร้านนางนวล
ครับ
อ่า
แล้วซึ่งมีอาหารทะเลก็อันนี้เมเมนูเมนูในร้านนางนวลมีอะไรครับ
ครับ เป็นอาหารทะเล เมนู ผมชอบกินปูครับ
ครับ
คือปูจะตัวใหญ่คือชอบกินปูปูมันนึ่งคือปูเนี่ยบางคนจะชอบเอาไปผัดพริกไทยดำเอาปูไปทำนู่นทำนี่คือหลายเมนูแต่คือผมอะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ชอบกินอะไรที่มันแบบว่าปูก็คือปูเลยเอาไปนึ่งเฉยๆเลยแล้วก็กิน
อ่า
อืม
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขา
นี่
นี่
แล้วคือ
คือสัมสัมผัสรสปูอย่างแท้จริง
แล้วคือต้องต้องเน้นต้องเน้นเอาตัวที่กล้ามใหญ่ๆแต่ว่าถ้ากล้ามใหญ่ๆเนี่ยคือตัวเราเองเป็นคนชอบกินปูแต่เราไม่ใช่เป็นคนชอบเลือกปูเพราะเราเลือกปูไม่เป็น
ค่ะ
ครับ
คือปูบางทีคือถ้าเลือกไม่เป็นเนี่ยตัวใหญ่จริงแต่
ครับ
ข้างในมันจะ
เละ
อาจจะน้อย
เละ แล้วแล้วบางทีเนี่ยมันจะเหลือเนื้อนิดเดียว
ๆอืม
ค่ะ
คือหนักเปลือกอะไม่ไม่ได้แน่นอะ
ใหญ่ อ่าใหญ่ใหญ่แต่ปูพี่ปูกล้ามใหญ่ใหญ่แต่เปลือก
กล้ามใหญ่
ใช่
แปลว่าไปฟิตเนสบ่อยนะคะ แล้วก็ฟิตช่วงส่วนกล้าม ยกเวทสักประมาณสามกิโล
ไม่ใช่
แล้วแล้ววิธีเลือกปูเนี่ยคือแต่ละคนก็บอกเรามาบางคนก็บอกแบบนี้บางคนก็บอกแบบนี้จนจนจนสุดท้ายแบบไม่เลือกเองดีกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญให้พ่อครัวเขาเลือกให้ดีกว่า
อ่ะ เขาบอก เหรอครับ
อ๋อ แล้วจริงๆแล้วการเลือกปูเนี่ยเขาต้องเลือกยังไงคะ เคาะปะต้องเคาะปะ
ไม่ใช่ทุเรียน
บาง บางคนก็เคาะบางคนก็บอกว่าให้ดูที่กล้ามดูตรงซี่กล้ามถ้าซี่กล้ามมันถี่หรือมันห่างมันจะแปลว่าเนื้อแน่นหรือเนื้อไม่แน่นหรือ
อ๋อเหรอ
อ่า
บางคนบอกให้ดูที่หลังกระดองคือคือเราอะไม่รู้ว่าสุดท้ายดูที่อะไร
ค่ะ
ครับ
ดูที่อะไรกันแน่มันดูเยอะไปหมดเหมือนดูทั้งตัวเลย
เอางี้ดีกว่าใครทราบเนี่ยส่งมาบอกเราหน่อยนะ
เอส เอ็ม เอส มาบอกหน่อย
เนาะเนาะเผื่อเราจะได้รู้ด้วยนะคะหรือ
ใช่
ใช่
ว่าบางทีเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูกันได้นะที่เอ่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เหมือนกันเขาก็
อ่า
มันจะมีวิธีเลือกปูอะครับ
มีวิธีว่า ไม่ไม่ใช่วิธีเรื่องปูมีวิธีการบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถแบบไปเที่ยวที่ไหนแล้วไปเจอ
ไม่มี
อ๋อ
ของกินอะไรได้บ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ โอ้
โอ้ผมนึกว่าในนั้นจะมีวิธีเลือก
ตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปู
โห
คือหนูจะดึงว่าเออหนูก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับการท่องเที่ยวแห่ง
ตื่น
อ๋อ
อ๋อ
ประเทศไทยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ตื่นเต้นเลยเนี่ยนึกว่าเว็บเว็บเว็บทอทอมีวิธีเลือกปูแล้ว
นั่นน่ะดิ
เปล่าน้องลืมขอบคุณตอนเริ่มต้นรายการ
เฮ้ยสุดยอดเลย
อ๋อ
น้องเลยดึงเข้ามา
กิวตี้อะดิ
ดึง ดึงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ด้วยอ่ะ
ปูปูอ่ะปูนึ่ง
นั่นน่ะดิ ไม่ดูตามมาตาเรือด้วยนะ
โอ้ยเขินเลยอ่ะ
ปูปูนึ่งปูนึ่ง
ท่าน
ปูนึ่ง
ปู
เข้าใจท่านเข้าใจ
นี่แหละ
ปูม้าหรือปูทะเลฮะปูม้า
ปูทะเลครับปูทะเล
ปูทะเลก็คือปูปูปู
ปูตัวสีดำๆนั่นแหละตัวใหญ่ๆ
ปูดำเขาเรียกปูดำ
อืม
ใช่
โอ้ย
นะครับ
อุ้ยตายแล้วอ่ะกุ๊กไก่ชอบทานปูม้า
อ่า
เออ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาจริงๆนะ
ปูม้าปูม้าในกรุงเทพมีอยู่ร้านหนึ่งตรงตรงเส้นเกษตรนวมินทร์
ปู
ครับ
ค่ะ
อร่อยมากชื่อร้าน
ร้าน
เดี๋ยวนะชื่อร้านไม่ใช่สมพงษ์นะสมพงษ์อยู่เลียบทางด่วน
ครับ
อ่า
ชื่อร้านอภิชาติ
อภิชาติ
อ่า
อภิชาติ
เกษตรนวมินทร์
นวมินทร์
ใช่ครับคือคือวิ่งจากวิ่งจากเกษตรขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเรื่อยๆจนจน
มุ่งมุ่ง
อ่า
ไปถึงแยกตัดที่จะไปเลียบด่วนก็
ค่ะ
อ่า
ตรงขึ้นไปอีกพอตรงขึ้นไปอีกเนี่ย
แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยนะเข้ามีนบุรีไปเลย
ไม่ใช่
ใช่ครับแล้วออกออกไปเชิงเทราเลย ไม่
เลย
พี่
ไม่
แล้วแล้ว
ฟองเบียร์
พอ
แล้วก็ไปกลับรถกลับมาแล้วก็ไปกลับรถมา
กลับรถกลับมา
อ่าขับรถกลับมา
มาร้านอภิชาติ
เลยไปไกลเหมือนกันนะ
เลยไกลมากอ่ะ
ต้องมองฝอ่ะฝา
เอาอภิชาติอยู่ฝั่งตรงข้าม
เราถามว่าต้องมองฝามือหรือซ้ายมือ
ขวาขวาขวา
ขวามือ
ร้านนั้นปูม้าอร่อยนะ
นี่
ขวามือใช่ไหมขวามือใช่ไหมคะ
อร่อยไม่น่าเชื่อใช่ขวามือ
ครับ
อ๋อ
คือเราเนี่ยเราคิดว่าเราอะไปกินคือคือคนที่แนะนำร้านนี้ให้ผมไปกินว่าปูม้าอร่อยเนี่ยคือวง เอ บี Normal
ค่ะ
วง เอ บี Normal ชอบไปกินร้านนี้แล้วแล้ว
โอ้โห
อืม
พี่กวางซัดปูอยู่
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปซุ่มกินปูม้ากันอยู่ที่เนี่ยไป
อ๋อปูม้า
อ่า
ซุ่มกินซุ่มกินไปเรื่อยๆใช่
ปูม้าต้องสดนะไม่สดจะท้องเสียนะพูด
ครับ
แล้วเราเราก็จะพอหลังๆเราก็นึกว่าแบบเอ้ยเรารู้กันเองเพราะร้านก็ไม่ได้ใหญ่มาก
จริง
ครับ
แต่พอเรากินไปนานๆเราเริ่มเจอแบบคนดังมากินเว้ยเจอคุณกัน
ๆอ๋อ
อ๋อ
กันตถาวรมากิน
ค่ะ
ครับ
จนล่าสุดไปกินเนี่ยไม่น่าเชื่อไปเจอพี่เล็กบุษบาดาวเรือง
เฮ้ย
นี่ไง
ซี อี โอ เรามากินด้วยแบบเฮ้ยพี่เล็กพี่เล็กรู้จักร้านนี้ด้วยพี่เล็กบอก
นี่ไง
อ่า
เฮ้ยเขาบอกอร่อยพี่เลยมา
เออก็อะถ้าเกิดมาจากทางเกษตรนวมินทร์
เออเออ
ใช่ตรงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ใช่
เลยเลยเลยแยกเรียกทางด่วนก็เริ่มชะลอแล้วก็มองขวามือหน่อย
อ่า
จริงๆยูเทิร์นตรงนั้นมันจะค่อนข้างอันตรายเพราะทางเข้าร้านมันเล็กมากคือคือตัดใจแล้วตรงขึ้นไปอีกนิดแล้วไปยูเทิร์นข้างหน้าดีกว่าจะได้ปลอดภัย
ค่ะ เออก็ ไปยูเทิร์นที่ฉะเชิงเทราอ่ะ
ก็ ก็ ฉะเชิงเทรานั่นแหละ
<laughs> ไกลไป
แหม
โหยดึงกลับมาอ่ะคราวนี้เรา
กลับมาพัทยากันต่อ
เออ
ผ่านร้านนางนวลไป
ครับ
อ่าสำหรับ
มี
อันนี้เป็นอาหารทะเลละ
คนชอบกินอาหารทะเล
ทะเลจบไปอาหารเนื้อคนชอบกินเนื้ออย่างที่พี่ฟองเบียร์ชอบ
ใช่ เนื้อเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อวัวเนี่ยคือคือถ้าจะกินเนื้อวัวดีๆจริงๆเลยเนี่ยอาจจะต้อง
ครับ ครับ
อาจจะต้องยอมจ่ายตังค์เลยนะ
อ่
เออ
คือเนื้อวัวดีๆมันมัน
า
ของอร่อยมันก็ราคาค่อนข้างสูง
ค่อนข้างแพง ใช่
ใช่ใช่
คือคือมันจะมีสองร้านที่ผมชอบกินมากเลยคือคือร้านแรกเนี่ยจะเป็นร้านสไตล์แบบญี่ปุ่นหน่อย
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นร้านชื่อเบนิฮาน่าอยู่ในห้างรอยัลการ์เด้นพัทยากลางครับจำไม่ได้ว่าชั้นสองหรือสามขึ้นบันไดเลื่อนไปทีสองทีก็เจอแล้ว
ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้
ร้านเนี่ยจะเป็นร้านสไตล์เทปันยากิ
หาหาห้างนี้ต้องบอกว่าห้างนี้หาง่ายมากห้างที่มีลิปลี่อ่ะ
ใช่ห้างที่มีลิบลี่
อ๋อ โอเคโอเคน้อง
เออ
ใช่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 
เคยไปมา
นั่นแหละ
ห้างที่มีลิฟลี่
ครับ
ก็พอขึ้นบันไดเลื่อนไปจากด้านหน้าห้างเลย
ครับ
ร้านจะอยู่ขวามือเลยครับ
ค่ะ
อืม
นะแล้วร้านจะเป็นร้านเทปันยากิเหมือนเทปันยากิความหมายคือก็คือเป็นเตากระทะเหล็กแบนๆใหญ่ๆที่เขามายืนผัด กันอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อ่าก็จะมีแบบเมนูหลายๆเมนูแล้วคือร้านเนี้ยเชฟเนี่ยทุกคนเนี่ยเหมือนจะต้องฝึกมา คือเชฟทุกคนที่ทำให้เราทานตรงหน้าเนี่ยเขาจะมีการทำและมีการโชว์
อืม
ฝึกอะไรมาคะพี่
คือแบบทำไปแล้วก็ควงมีดไปด้วยโยนคือทุกอย่างเขาจะโยนหมด
โว้ว
อ้าวนี่
โว้วโว้วโว้ว
เดี๋ยวโยนเดี๋ยวเคาะเดี๋ยวโยนเดี๋ยวเคาะ
จริงปะคะเนี่ย
จริงครับ
เขาต้องเขาต้อง
ใช่ครับคือ
ตลอดเรียกน้ำลายตลอดเวลา
คือคือถ้ามันคือ
<laughs> เป็นจังหวะเป็นจังหวะ
คือมันจะมันจะโรแมนติกมากในกรณีที่ร้านคนน้อย
เออ
บางบางทีหนู
มันจะโรแมนติก
มันมันจะโรแมนมันจะโรแมนติกคือถ้ามีแค่แค่โต๊ะสองโต๊ะใช่ไหมมัน
ก็รู้สึก
ใช่
ก็จะแบบ
เออ
แต่ถ้ามันกินพร้อมกันทั้งร้านอ่ะ
บางทีตอนแรกภาพหนูมาแล้วอะภาพมาแบบโค้งไม่ปุ๊บแต่พอพี่ก้าเคาะปุ๊บหนูเออภาภาพตัดหายไป
สิบสิบโต๊ะ
เขาก็จะเอากระป๋องพวกพริกไทยกระป๋องเกลือพวกเนี้ยเคาะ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 เป็น
เออ ใช่
เหรอคะโอ
จังหวะไปด้วย
จริงๆจริงๆ
้
แล้วคือเวลาเราดูอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราสั่งแล้วมีกุ้งมีอะไรเงี้ยวิธีการวิธีการ
ครับ
แกะกุ้งหรืออะไรพวกเนี้ยโดยมีดหรือวิธีการตอกไข่โดยมีดหรืออะไรของเขาเนี้ย
ครับ
ค่ะ
มันก็มันก็เพลินดีนะ
อ่า
อ๋อ
สนุกดี
เฮ้ยไม่มีนะเขาไม่มีแบบตอกไข่บ้านๆมาถึง ริมริมโต๊ะอย่างนี้เอาเอาไข่เอาไข่มากระแทกโต๊ะไม่มีเขาต้องเชาะ
ไม่มี
อ่
คือวิธีตอก
อืม
า
ไข่เขาเนี่ยเขาเอาตะหลิวมา
แล้วอ่า
แล้วเขาก็โยนไข่ขึ้นไปคือโยนไข่ขึ้นไปคือคือคือเขาอะเอาไข่มาวางบนปลายตะหลิวแล้วเขาก็จะตบให้ไข่เนี่ยมันหมุนหมุนหมุนอยู่บนตะหลิวแล้วเขาก็โยนขึ้นไป
โยโยนไข่ลอยขึ้นไปฟืบ ครับ นี่
โอ
นี่
แล้วเขาก็เอาสันสันมีดอะรับ
้
สันมีดรับ
ค่ะ
แล้วไข่มันก็จะแยกออก
ปุ๊บสันมีดรับปุ๊บไข่ลงมาปุ๊บหน้าผากเลย
ปึ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเขาหรู้กว่านั้นแล้วก็เท่าที่ผมเขามีควงตะหลิวเขาจะมีควง
ใช่ควง
ค่ะ
ปึ๊บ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 เหมือนเล่นมีดสั้นอ่ะ
ตะหลิว
เหรอ
อ่า
ใช่ใช่
เพราะเกิดหนูกำลังอินกับหนังจีนอยู่หนูไปหนูคงอินมากเลยเนาะ
แล้ว
แย่งมีด
แล้วแล้วเขาแล้วก็ไม่แปลกไม่แปลกใจว่าทำไมร้านนี้ถึงฮิตไง
ฟุบ ค่ะ
เพราะศิลปินชอบ
ศิลปินนะคือเราอะนะไปกินเนี่ยเพราะว่าเราอยากเราอยากกินเทปัน
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยไปหาร้านเทปันกินแต่เมื่อเราเดินเข้าไปในร้านปุ๊บมันก็จะมีเหมือนเป็นที่ระลึกที่ที่คนดังต่างๆมากินที่ร้านเนี้ย
ถ่ายภาพเอาไว้ใช่ไหมคะ
มีถ่ายภาพด้วยแล้วก็บางทีเขาจะมีเป็นป้ายไม้ป้ายไม้วางอยู่ในตู้คือเป็นสิบสิบป้ายแล้วคือเขาจะสลักชื่อคนดังๆที่มากินร้านนี้
ค่ะ
นี่
อ๋
อ่า
นี่ไม่
อ
อย่างอย่างอย่างในรูปเนี่ยถ้าเข้าไปขวามือรูปบนสุดจำได้เลยจะเป็นรูปไมเคิลแจ็คสัน
ธรรมดา
โอ
อาจา
ไมเคิลแจ็คสันมาทานที่ร้านนี้มีคิทาโร่ที่เป็นศิลปิน
้
world music หรือแบบอย่างคนไทยก็เราก็จะมีรูปครอบครัวคุณมยุราเสวตศิลาอะไรพวกเนี้ยคือรูป
ค่ะ
อ่า
นักธุรกิจใหญ่ๆคือทุก
อ่า
คนดังอ่ะเขาแวะไปที่ร้านนี้แน่นอนโอ้โหแปลว่ากา
คนจะมาทานร้านนี้ ใช่
อืม
รันตีความอร่อยนะใช่ไหมคะ
ใช่คือ คือคืออย่างเราเคยได้ยินคำว่าพวกเนื้อมัตสึสกะเนื้อโกเบ
อ่าโก
ค่ะค่ะ
อะไรพวกเนี้ย
เบครับ
ราคามันสูง
ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นต้องกินดีขนาดนั้นก็ได้ถ้าถ้าเราอยากจะไปเอาบรรยากาศหรืออะไรคือ
นี่ นี่นี่เขาเขียนไว้มัสเนื้อโกเบญี่ปุ่นสี่พันสองร้อยกรัมสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ
อืม บาท
บาท
ยังไม่รวมแวตนะ
มะยังไม่รวมแวตมัตสึซากะ ญี่ปุ่นสองร้อยสามสิบกรัมห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ว้าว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 
คือคือว่าอันนี้มาจากลอยมาจริงๆลอยกินเขาบอกนุ่มในปากละลายในปาก
อร่อยจริง
น่า
อืมแต่อย่างที่พี่ฟอเวียบอกแหละว่าถ้าเกิดเราอยากจะทานแบบของอร่อยก็อาจจะต้องแลกกับราคา
อร่อยจริง มันอาจจะต้องยอมจ่ายจริงๆนะใช่
ที่สูงสักนิดนึง
ใช่
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราน่ะ
ครั้งหนึ่งคือคงไม่ได้กินทุกเดือนอ่ะ
ลองไปดู
อ่าแต่ว่ามีสันนอกราคาสักเก้าร้อยอะไรอย่างงี้มี
เออ
คือมันก็จะมีเป็นเซตเหมือนกันแบบเป็นเซต
อยู่
for two แบบสองคนเข้าไปคือมันโอเคมันก็อาจจะไม่ใช่แบบเนื้อมัตสึซากะหรือว่าอันเนื้อโกเบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเนื้อแบบพวกเนื้อออสเตรเลีย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก
อืม
กุ้งแบบกุ้งมังกรมีหอยเชลล์มี
อืมค่ะ
เออ
อะไรให้ดูเป็นเซตแบบก็อาจจะอาจจะโอเคหารกันสมมติว่าหารกันคนละพันกว่าบาทเงี้ย
ค่ะ
นี่
สองคนโอเคนะ
ก็ happy แล้วนะ
ใช่
คนละพันกว่าบาทแลกแลกกับประสบการณ์อะไรแบบนี้สักครั้งในชีวิตมันคุ้มนะ
นี่ไงเออพัทยา
นี่แล้วก็อิ่มอร่อยแล้วก็แล้วก็ได้ดูควงมีดควงตะหลิว
ใช่ ซุปเขาอร่อย
ตอกไข่
เออ
ด้วยนะซุปแบบซุปแบบที่ให้กินรออะ
อือหื
ให้กินระหว่างรอเขาเตรียมอาหารซุปอร่อยมากนะซุปหอมใหญ่
อ
นี่โอ้โหเห็นภาพดูดิครับเนี่ยมีกุ้งเอาไปผัดนะเอาไปทอดไว้ก่อน
ตายละตายละตายละ ค่ะ
ใช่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 
โอ้โห
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะไปเหมือนกันเนาะ
ครับ
ใช่และอย่างร้านเนี้ยมันจะมันจะง่ายกว่านางนวลอย่างเพราะอยู่ในห้างมันจอดรถในห้างได้เลย
ค่ะ สบายสบาย
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากกินนางนวลก็ถูกกว่าแต่ก็ยอมจอดลำบากหน่อย
อ่า
ถ้าในจอดสบายแต่จ่ายแพงหน่อย
ค่ะเออ
พี่พี่เบียร์ผมผมถามแล้วถ้าถ้าถ้าเราไปสองคนอย่างเงี้ยแล้วเราต้องนั่งกินกับคนอื่นด้วยไหม
มันก็สองสไตล์นะ ค่ะ
ไม่
โต๊ะเขาแล้วอ๋อ
คือเท่าที่ไปเท่าที่ไปยังไม่เคย
อ๋อก็คือก็คือเขาก็จะเตานี้ก็เป็นของเราสองคน
ใช่ เพราะว่าร้านร้านเนี่ยโดยโดยทุกครั้งที่ไปอ่ะไม่เคยเจอสภาพที่คนแน่นแบบหืมจนไม่มีที่นั่งคือร้านจะค่อนข้าง private
อ่าเพราะว่าราคาไม่ได้แบบ
แบบจะนั่งสบายๆใช่
ไม่ใช่ราคาธรรมดา
ใช่ไม่ใช่ราคาที่แบบว่าใครใครหิวข้าวกลางวันก็มากินได้อะ
สัมผัสได้และเอื้อมถึง เฮ้ยกลางวันนี้กินอะไรดีเอาป้าป้า
ไปบาริฮาน่าขำๆครับ
เออ ห้าพันเจ็ด
ได้ชิ้นเดียวนะราคาเนี่ย
ขำแบบขำน้ำตาไหลอะอารมณ์อย่างนั้นอะ
เอ้ยบาริฮา อ่า
อ่าส่วนไอ้ร้านเนี้มันจะเป็นร้านสไตล์เนื้อเนื้อแบบเนื้อเทปันยากิคือจริงๆเทปันคือมันคือสเต็กชนิดหนึ่งแหละ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นส่วนในพัทยาเนี่ยอีกร้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นร้านชื่อบรูโน่
ครับครับ
โอ้
ร้านบรูโน่จะเป็นคนที่ชอบสเต็กแบบสไตล์แบบยุโรปอเมริกา
โอ้โห
ค่ะ
หน่อย
โอ
คือ้จะอยู่ตรงเส้นทางที่จะวิ่งขึ้นไปที่หาดจอมเทียน
ครับ
ถ้าวิ่งขึ้นไปร้านอยู่ซ้ายมือตรงข้ามร้านปันปัน
อ๋อ
ตรงข้ามร้านปันปัน
ตรงข้ามร้านปันปัน
ใช่
อ่า
นี่เอง
คือจริงๆแล้วร้านอาหาร
อ่ารู้จักรู้จัก
อืม
ร้านเนี้ย คือผู้ใหญ่แนะนำผมมาอีกทีหนึ่งผมไปเจอร้านเนี้ยตอนผมน้ำท่วม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนบ้านน้ำท่วมแล้วคือผมมาไปอาศัยอยู่พัทยาเนี่ยใช่รูปนี้เลยคือผมไปอาศัยอยู่พัทยามาหนึ่งเดือนเต็มจนเราไม่รู้จะกินอะไรแล้วอ่ะ
อ๋อ
ตอนช่วงน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่คือคือตอนอยู่ที่นู่นอ่ะก็ไม่ได้มานั่งกินเบนิฮาน่าทุกวันนะอยู่ทั้งเดือนกินครั้งเดียวเพราะเพราะต้อง save ตังค์ไว้มัน
คือ
ถ้าถ้าพี่ทานทุกวันเนี่ยหนูคงจะหนูไปด้วยได้ปะ
กลับมา
<laughs> โอ้
โอ้
ห้าพันเจ็ดทุก
โห
เออมันก็ต้อง
วัน
ไม่ไม่ไม่
save ตังค์เพราะช่วงนั้นกลับมาทำงานไม่ได้หรอก
ใช่ ถูกใช่ครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะหนักไปทางกินไก่เหลืองๆที่เขากินกันอันนั้นนะกินทุกวันมีทุกวัน
เออน่ารัก แต่อร่อยนะ
เออ
อ่าจน
พี่
ไก่เหลืองไก่เหลืองขมิ้นเนี่ย
จนวันหนึ่งจนวันหนึ่งผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่เราไปพักอ่ะ
ค่ะ
เขาก็รู้จักเราเขาก็มาแนะนำบอกว่าชอบกินเนื้อเหรอมีอีกร้านหนึงอยู่ใกล้ๆเพราะเราพักอยู่ที่หาดจอมเทียนชื่อร้านบรู
ครับ
ค่ะ
โน่
ครับ
แต่อันเนี้ยคือคือเราต้องบอกว่าเวลาเรานั่งคุยกับ ผู้ใหญ่ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการกินอาหารแต่ละที่เนี่ย
การกินค่ะ
ครับ
มันสนุกนะ
เพราะว่าเขาจะมี
อืม
อ่า
เทคนิคในการเลือกรับประทานใช่ไหมคะ
คือคือไม่ใช่แค่แค่เดินไปกินคือคือคือเวลาคุยกับพี่ๆพวกนี้เยอะๆเนี่ยการกินมันกลายเป็นศิลปะไปเลยนะ
อืม อืม
คืออย่างเขาพูดมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเบียร์ที่บรูโน่เนี่ย
อืม
ครับ
ของเด็ดที่สุดของเขาเนี่ยคือสเต็ก pork chop
อืมหมู
เด็ดมากหมู
ค่ะ
อืม
ซึ่งตัวเราเองอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินสเต็กหมูคือเราชอบกินสเต็กเนื้อ
ครับ ครับ
เราก็ลองอ่ะโอเคดิ่งไปที่บรูโน่ไปเลยก็เจอร้านก็เข้าไปร้านโรแมนติกคือร้านนี้ก็เหมาะกับการมาเดทเหมือนกัน
ครับ อ่
ว้า
แล้ว
า
ว
หน้าร้านเนี่ย
นี่กุ๊กไก่กุ๊กไก่เตรียมไว้เลยนะ
คือร้านก็จะเป็นร้านผู้ใหญ่หน่อยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คือหน้าร้านก็จะมีแบบเป็น area สำหรับสำหรับผู้ใหญ่ที่เขาสูบซิการ์เพราะนั้นการนั่งอยู่ในร้านเนี่ยจะไม่มีควัน
โอ้โห
จะไม่มีคนมาดูดบุหรี่ดูดซิการ์รบกวนคุณ
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือเขาแยกโซนคือคุณจะกินแบบค่อนข้างสบายใจอ่ะ
อืม
ก็แบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ทุกทุกโต๊ะทุกโต๊ะตอนที่ไปนะทุกโต๊ะก็จะมีเทียนไว้ให้หมด
อืม
โอ้ย
โอ้โห
แล้ว
แค่เขียนก็โรแมนติกแล
นี่ โรแมนติก
เป็นการไปทานอาหารที่โรแมนติกมากเพราะผมไปกับมือกีตาร์
้ว
เอ บี Normal ผู้ชาย
เออเออเดี๋ยวนะพี่ เออโรแมนติกมากเลยค่ะคุณ
สองคน
เรียกได้ว่าพอมองมองมองกันต
มองตากันนี่
มองกันแล้วตรงกลางเป็นเทียน
เริ่มหวั่นไหวอะไรไป
ผู้ชาย
สบตา
บางอย่าง
ใส่เสื้อกล้ามอ่ะผู้ชายใส่เสื้อกล้ามเกงยีนอ่ะ
กัน แล้ว ได้ได้เพลงอะไรมาหรือเปล่าอะ
ไม่เลย รีบกิน
รีบกิน
รีบกินว่ามันอร่อยหรือเปล่า
หรือมันโรแมนติกเกินไป
อ่าคือเราไม่เราไม่เราไม่ค่อยทานสเต็กหมูเราก็เลยบอกพี่เขาพี่ชื่อพี่โอ่งมือกีตาร์
เออ
เอบี
ครับ
อ๋อพี่
Normal
ครับ
ก็เลยบอกพี่โอ่งพี่โอ่งกินหมูฮะพี่โอ่ง
โอม
taste taste pork chop หน่อย
ค่ะ
อืม
พี่โอ่งก็สั่ง pork chop มาพี่โอ่งบอกโอ้โคตรอร่อยเลยว่ะขอกูออกไปถ่ายรูปกับป้ายหน้าร้านหน่อยดิ
เออ
เราก็
<laughs> เอ้ยเหมือนเหมือนแม่เพื่อนหนูเลยอะเวลากินอะไรอร่อยอะชอบถ่ายกับ
เฮ้ย
ถ่ายกับป้ายให้รู้ว่า
ป้ายหน้าร้าน
มัน
มาถึงแล้วไง
ใช่ใช่
มันต้องมันต้องบอกต่อนะเรื่องแบบเนี้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
คือเราก็สั่งสเต็กเนื้อมา เนื้อก็อร่อยแต่ว่าพอเราลองกินหมูจริงๆเฮ้ยสเต็ก
อืม
pork chop อร่อยจริง
อืม
คือปกติที่เมื่อกี้บอกว่าเออพี่ฟองเบียร์เขาไม่ได้ทาน
ไม่ไม่กินไม่ทานหมู
อ่า
แบบว่าหมู
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเรากลับมาเนี่ยสถานการณ์ปกติน้ำเคลียร์
อ่า
ครับ
ชีวิตกลับมาอยู่ในร่องรอยปกติ
ครับ
เราก็อยากจะพาแบบเพื่อนๆหรือใครที่แบบเฮ้ยใครชอบกิน pork chop ไปเลยไปพัทยากันเพราะเราไป
ไปที่นี่
ไปบูโน่กันเฮ้ย
พัทยาบ่อยไปบรูโน่กันดีกว่า
ไปบูโน่กัน
อ่า
ดิ่งไปบรูโน่สั่งมา
ครับ
เฮ้ยมันสู้คราวที่แล้วไม่ได้ว่ะ
เอาทำไมอ่ะ
มันสู้คราวที่แล้วไม่ได้
เออ
เพราะว่าไม่ได้มาพี่โอ่งสองคนหรือเปล่า
ใช่สำคัญที่พี่โอ่งมือกีตาร์
ไม่ใช่ เรา
มันไม่โรแมนติก
นี่แหละ
เราก็เลยเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของโรงแรมที่เราไปพักกันแหละ
ไง
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยคือเราเรียกเขาว่าคุณอาอา
ปรากฏ
ทำไมคราวนี้ pork chop มันไม่อร่อยเท่าคราวที่แล้วใช่
เฮ้ย บูโน่เปลี่ยนไปอะบูโน่เปลี่ยนไป
เออ
ทำไมบรูโน่มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เปลี่ยนไป
อ่า
อาบอกว่าอ๋อลืมบอกมึง
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
อ้าว
ร้านอาหารร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่เชฟที่ทำเนี่ยจะวนกัน
อ๋อ
เชฟจะวน
เชฟมีห้าคนก็วนกัน
คือ คือบรูโน่จะมีหลายสาขา
มีกี่คนก็
อ๋
อ๋อ
มีมีหลายประเทศด้วย
อ
ค่ะ
เอา
ก็คือก็จะวนกันไปเดือนนี้เชฟที่ถนัดเรื่อง pork chop เขามาอยู่ที่นี่ เดือนนี้เชฟที่ถนัดเรื่องสปาเกตตี้เขาจะมาอยู่ที่นี่เชฟถนัดอาหารไทยเขาจะมาอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋
เราไป
อ๋อ
อ
ตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่เชฟที่ที่ถนัด pork chop
ถนัดเรื่อง สเต็กเออค่ะ
แล้วอาก็บอกว่าถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรดีกว่า pork chop เนี่ยเขาก็แนะนำวิธีทานอาหารให้อย่างเขาบอกว่าเบียร์เวลาเปิดเมนูมานะ สังเกตดีๆคือเมนูต่อให้มันจะมีเป็นสิบหรือร้อยรายการ
ค่ะ
ครับ
ก็ตาม
ครับ
มันจะมีร้านประเภทนี้มันจะมีเมนูที่เรียกว่า chef recommend
เชฟ recommend
อืม
chef recommend chef recommend จะบอกสมมติว่าอ่ะหมวดสเต็กมีเขียนอยู่ห้าอันอาจจะมีแบบเป็นดาวติ๊กไว้ว่า chef recommend สักสองอันสามห้าอัน
อ่าอ่า
อืมอืม
ค่ะ
บอกว่าก็จะรู้เลยว่าเดือนนี้เชฟที่เขา
เล็ก
ถนัดเรื่องอะไรมาประจำอยู่
อ๋
อ๋อ
ที่ร้านนี้เพราะฉะนั้นจงสั่งแบบนั้น
อ ถ้าเกิดเราไปร้านบรูโน่เปิดดูเลย
ดู chef recommend
และเดือนนั้นเราจะได้รู้เลยค่ะว่าเชฟคนนั้นคือใคร
ใช่แล้วอาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไปกันแบบหลายคนนะคือเราเราเราไม่ได้อยากแนะนำให้ให้ต้องใช้สตางค์เยอะกันคือเรา
ค่ะ
ครับ
ไปทานหลายคนได้ไปทานครอบครัวก็ได้ไปทานกลุ่มเพื่อนก็ได้
ครับ
เราดูเลย chef recommend เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่หนึ่งหรือสองรายการคือมันมีหลายรายการเพราะเชฟคนหนึ่งเขาทำได้หลากหลายใช่ไหม
ค่ะ
อืม
สมมุติว่าเราสั่ง chef recommend ไปเนี่ยไปกับเพื่อนสักสี่คน
ครับ
สี่คนสั่ง chef recommend หมดเลย เชฟคนนี้อาจจะทำสเต็กได้ด้วยแต่เขาก็ทำสปาเกตตี้อร่อยด้วยสเต็กมาสปาเกตตี้มาอีกสองอย่างสั่งไป
ครับ
chef recommend หมดถ้าเราสั่งครบเนี่ย เชฟเมื่อได้ใบออเดอร์เราไปแล้วเขาจะเดินออกมาหา
หา
อืม
เรา
เรา
เพื่อมาโค้งคำนับให้เกียรติเราเพราะเราให้เกียรติเขา
นี่อ๋อคือประมาณว่านี่
โอ้
recommend ทุกเมนูไอ้ไอ้ตัวนี้แม่งสั่งหมดเลย
เออเลือกหมดเลย
ใช่
เล่นหมดเลยโอ้ยต้องขอออกมาดูหน้าหน่อยดิ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
ใครอ๋อไม่ใช่
<laughs> เขาไม่ได้ขอเอาดูนะขอออกมาปลื้มปลื้มนิดนึง
เอาขอออกมา อ๋อ
ใช่
ขอออกมาดูหน้าว่าใครสั่งปลื้ม
ว่าเอ้ย
ใช่
ด้วยความปลาบปลื้ม
ปลื้มปะ
ใช่
ไม่ใช่ด้วยความขอออก
ปลื้ม
ใช่
มาดูหน้าสิเอ๊ะ
พอ
ไม่ใช่
ใครเนี่ย
พออาเราพูด
หาเรื่องเหรอ
<laughs> ให้ทำทุกอย่างเลย
แบบเนี้ย พออาเราพูดเราก็อยากลองไง
ค่ะ
คือเราอยากลองจริงๆพอเราอยากลองปุ๊บเราก็ต้องลอง
อ่า ครับ
แล้วปรากฏว่าอาหารมันอร่อยจริงๆอ่ะ
ครับไอที่ recommend ไอที่
ค่ะที่เชฟ
recommend นี่แหละสุดยอด
ใช่ คือคือคืออาจะบอกว่าเชฟอะเขาก็จะดูอ่ะเชฟก็จะมีใบออเดอร์หลายๆใบอ่ะโต๊ะนี้สั่งอันนี้อันนี้เชฟก็มีหน้าที่ทำไปพอมาถึงใบเนี้ยโดยธรรมชาติเขาจะสะดุดอยู่แล้วโอ้โหนี่เล่นของถนัดเราหมดเลยนี่หว่า
ครับ ครับ นี่ rec recommend เราเรียบเลย
เออ
เขาก็จะดูเลย
โอ้โห
ฟาดเรียบ
ว่าเขาก็จะดูเลยว่าโต๊ะไหนสั่งเขาก็จะให้เราทานไปพอเราใกล้ๆเช็คบิลเชฟก็จะเดินใส่หมวกสูงๆเดินออกมาแล้วมาโค้งขอจับมือกับทุกคนที่ให้เกียรติ
อ
โอ้โ
เขา
ื
อันนั้นมันเป็น
ม
ห
มันเป็นมากกว่าการทานอาหารนะ
ค่ะ
นี่
นั่นนั่นแหละมันมันถึงว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือศิลปะ
อ๋อ
คราวนี้มาเรื่องของราคาล่ะคะร้านนี้
เรื่องของราคาเรื่องของราคาไม่แพงนะร้านนี้
ราคา สัมผัส
เอาเหรอ
ไม่แพง
ได้ไม่ใช่ไม่ห้าพันเจ็ดใช่ไหมพี่
ไม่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 
อ่า
<laughs> หนึ่งชิ้นห้าพันเจ็ด
ไม่แพงไม่แพงเผลอๆถูกกว่านางนวลด้วย
โอ้
เออ
ร้านนี้นะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอีก
มัน
feel หนึ่งใช่ไหม
ได้ feel อีก feel หนึ่งส่วนคนที่ ไม่กินทั้งสเต็ก
เนื้อ
และ
ซีฟู้ดก็ไม่กินแพ้อาหารทะเล
จ้ะ
<laughs> โอ้ยกิน
อย่าง
แล้วไปพัทยา
เนื้อทานเนื้อไม่ได้ถือจะรับนับถือเจ้าแม่กวนอิม
อ่านับถือเจ้าแม่หรือแพ้อาหารทะเล
เออ
ทานอาหารทะเลด้วย
จริงๆมีอีกร้านหนึ่งเป็นเป็นร้านที่อันนี้ถูกสุดเลยคือนี่
ครับ
ค่ะ
เหมือนเราไล่จากแพงลงมาเลยนะ
อ่ะดีครับดีครับ
อันนี้ทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนมันคือขนมจีน
ครับ
น้ำขนมจีนหนูชอบทานมาก
เฮ้ย อ่า
ขนมจีนนี่แหละ
ครับ
น้ำยาป่านะ
ขนมจีนน้ำยา มีทุกน้ำยาเลยคือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงช่วงแรกๆที่เราทำงานแกรมมี่เนี่ย
อ่า
เราก็ ไปเที่ยวเสม็ดกับพวกนักแต่งเพลงหลายๆคน
ค่ะ
อืม
แล้วพอขากลับจากระยองมันต้องวิ่งผ่านพัทยาใช่ป่ะ
ครับ
ค่ะ
พอผ่านจากพัทยาเนี่ยผ่านพัทยาเนี่ยพวกพี่ๆนักแต่งเพลงก็จะพาไปนั่งทานขนมจีนร้านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ชื่อร้านว่าเรือนข้าวปุ้น
ที่ไหนเอ่ย
เมื่อก่อนเนี่ยร้านเรือนข้าวปุ้นเนี่ยจะอยู่เส้นพัทยากลางเลยอยู่เยื้องๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แม่สีเรือนอยู่ใกล้ๆฟู้ดแลนด์
ค่ะ
ครับ
เราก็จะไปนั่งกินกันแล้วพี่ก็จะบอกว่าต้องซื้อใส่กล่องซื้อใส่ถุงกลับไปฝากพวกพนักงาน back office พวกพนักงานบัญชีนู่นนี่นั่นอะไรพวก
อืม
ขนมจีนเนี่ยนะคะ
ใช่บอกต้องซื้อไปฝากมันอร่อยมากเราก็เลยลองกินเฮ้ยอร่อยจริงอ่ะ
เออ
อืม
ทีนี้พออร่อยจริงเนี่ยเรารู้ว่าแม่แม่เราชอบเป็นคนชอบกินขนมจีน
ค่ะ
คือหลังๆพอไปพัทยากับแม่ก็อยากจะพาแม่มาทานร้านนี้
ค่ะ
ปรากฏไปถึงร้านหายไปแล้ว
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ร้านหายไม่รู้ไม่มีแปะกระดาษ
ปัจจุบันยังหาไม่เจอ
เจอแล้วซึ่งเป็นเรื่องดีใจมากแล้วหลังจาก
เจอแล้ว <laughs> หาหายไปนานแค่ไหนคะกว่าพี่ฟองเบียร์จะหาเจอ
โอ้โห เกือบครึ่งปีอ่ะ
โอ้โหพี่ฟองเบียร์บอกว่าฉันขับรถไปพัทยาเกือบจะทุกเดือนเพื่อไปตามหาร้านขนมจีนร้านนี้
ใช่ใช่
อืม
คือเราเดินไปถามคนแถวนั้นเลยนะข้างๆอ่ะตอนนั้นข้างๆเขามีร้านมอไซค์
ครับ
ค่ะ
ไปถามร้านมอไซค์พี่ร้านขนมจีนไปไหนอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วบริษัทกำลัง
ร้านร้านมอไซค์บอกไม่รู้ เลิกขายแล้วมั้ง
อ้าวเขาก็แบบว่าอาจจะไม่ได้สนใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือมันเลยทำให้ยากไง
เออเลย
ในการที่จะหา
ในการที่จะหา
แกแกไม่ฝากคือพี่ปุ้นนี่พี่เขาปุ้นนี่แกไม่ฝากร้านข้างๆไว้เหรอ
อยาก
เออ
เออ
ใครมาก็บอกเขานะว่าย้ายไปอีกสองซอยอะไร
ไม่มี ไม่ตอบมีแต่คำตอบว่าสงสัยเลิกไปแล้วมั้ง
และ พี่ฟองเบียร์ไปหามาเจอได้ยังไง
โดยบังเอิญ
อ่าครับ
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งต้องไปเล่นต้องไปดูศิลปินเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ขับรถหากันว่าไอ้โรงแรมที่เจ้าภาพจองไว้ให้พักอ่ะมันอยู่ไหน
อ่า
อื ม
แล้วเราเหลือไปเห็นเขาว่าเรือนข้าวปุ้นอยู่ตรงพัทยาสายสาม
ครับ
สายสาม
เฮ้ยร้านเดียวกันเปล่าบอกรถตู้จอดเลยเข้าไปจอดเลย
อ่า
ค่ะ
เดินเข้าไปเจ้าของร้านคนเดิม
โอ
แล้วป้าจำเราได้
้ ค่ะ
ครับ
โอป้าเดินมากอดเลย
โอ
อืม
เรา
้
ดีใจจังเลย
ก็เลยแบบพาพาศิลปินกลุ่มนั้นอ่ะ
ตั้งแต่เปิดร้านมาหนูคนแรกเลยลูกเอ
เออ้ป้าป้าบอกไอ้ร้านมอร้านมอไซค์ไม่บอกใช่ไหมร้านมอไซค์ไม่บอกใช่ไหม
ย ป้าย้ายนะ ป้ารอมานานแล้ว
โอ้ป้าได้รอหนูมานานแล้ว
แล้วป้า
ของเบียร์
วันนั้นวันนั้นป้าบอกว่าช่วยไปบอกคนอื่นด้วยนะว่าป้าอยู่ที่นี่
ว่าแล้ว
เนี่ยเห็นไหมป้ารออยู่จริง
จริงๆจริงๆป้าทำได้ง่ายกว่านั้นนะครับคุณป้าครับถ้าฟังอยู่นะฮะคุณป้าก็เดินไปบอกร้านมอไซค์ร้านข้างๆคุณป้าบอกว่าป้าย้ายไปอยู่สายสาม
ๆโอ้ ใช่เพราะ
ใกล้ๆใกล้ใกล้ๆผ่านคาฟู
ป้ายร้านเขาจะเป็นพื้นสีม่วงตัวหนังสือสีขาว
ค่ะ
อืม
หาง่ายมากเลย หรือว่าวิธีไปที่ง่ายอีกอย่างหนึ่งคือวิ่งมาเส้นหลักสุขุมวิทเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พอเราวิ่งมาถึงแยกที่แบบอ่ะเลี้ยวขวาเข้าพัทยาเหนือเลี้ยวขวาเข้าพัทยากลางอะไรพวกเนี้ยเราก็เลี้ยวขวาเข้าพัทยากลาง
ครับ ครับ
เลี้ยวขวาเข้าพัทยากลางตรงยาวไปเรื่อยจนเราเจอก๋วยเตี๋ยวไก่แม่สีมือแม่สีเรือนอยู่ซ้าย
วิ่งไปเรื่อยๆไม่สีเรือนครับ
ค่ะ
มือ
ค่ะ
มันจะอยู่ตรงหัวแยกพอดี
ครับ
อ๋อ
เราเลี้ยวซ้ายแยกแม่สีเรือน
ครับ
ตรงขึ้นไปสักประมาณโลสองโลร้านอยู่ซ้ายมือ
อ่
อ่า
อันนี้จะอธิบายง่าย
า
แต่ผมว่าจะมีคนหาเจอพี่พี่เบียร์แต่ต้องเป็นพวกเที่ยวกลางคืนนิดนึงอ่ะพวกไปเทคเอ็กไซเขาบอกว่าอยู่ติดอยู่ติดเทคเอ็กไซ
เทคเดี๋ยวนะ
ร้านร้านเอ็กไซ
ยังเรียกว่าเทคอยู่เหรอพี่
นี่เขาเขียนว่าให้สังเกตนะครับด้านซ้ายมือจะมีดิสโก้เทคใหญ่ๆชื่อเอ็กไซ
อ่าเอ็กไซ
จริงๆร้านนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบกินขนมจีนผมแนะนำนะเพราะว่า
ครับ
หลังจากละป้าเขาย้ายมาร้านเนี้ยเขาเจริญขึ้นนะ
อื
อ๋อ
ร้าน
ม
เจริญขึ้น
ร้านเขาใหญ่ขึ้น
ใหญ่โตขึ้น
เขามีความพัฒนาร้านเขาใหญ่ขึ้นแบบเป็นสองห้องแถวไซส์ใหญ่ทุบติดกันเลยใหญ่เลย
อ๋อ ค่ะ คนชอบเยอะไง
แล้วมันทำให้เขาสามารถ show off ได้มากกว่าเดิม
อ๋อ
อืม
คือเมื่อก่อนน่ะตอนเรา
show off คือยังไง
มีมี
ไปกินมันมัน
มีน้ำยาสองสอง
มันเป็นห้องมันเป็นห้องแถวเล็กๆไงตอนเราไปกินอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องเบียดเสียดแล้วข้างๆก็เป็นมอเตอร์ไซค์
อ่า
เราก็อาจจะต้องไปกินเบียดเสียดแต่พอร้านใหญ่ขึ้นเนี่ยเริ่มมีการโชว์อุปกรณ์
อืม อ่
อ่า
มีการรีดขนมจีนสดให้ดูตรง
า
ว้าวว้าวว้าว
นั้น มีเครื่องรีดมีการต้มน้ำกันเดือดๆให้เห็นตรงหน้าเส้นขนมจีน
ค่ะ
โอ้โห
ผลิตอย่างนี้นะจ๊ะหนูทำให้ดูเลย
ค่ะ
เออ
แล้วเขาก็จะไม่ได้ทำเส้นใหญ่มากคือจะทำเป็นเส้นแบบเล็กๆกินกำลังแบบ
อ๋อ
พอดีคำ
อร่อยอ่ะใช่เขาก็จะแบบกดบีบเส้นทำออกมาปุ๊บแช่น้ำเสร็จแล้วขึ้นมาม้วนเป็นก้อนให้ดูต่อหน้าวางใส่จานแล้ว
นี่นี่อ่า
โอ้เห็นแบบสดๆ
เสิร์ฟเลย
คราวนี้ก็ก็
เลยอันนี้เขาเรียกว่าขนมจีนสดเหรอคะหรือเปล่า
สด
ขนมจีนเส้นสดไง
สดมาก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นี่แหละ
สดมาก
ไม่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 สดไม่มีสดกว่านี้แล้วกุ๊กไก่เพราะบีบออกมา
โอ้
บีบ
มัน
หมาดๆขนาดนี้
ออกมา
สดๆเลยไงใช่
ขึ้นจากน้ำแล้ว
ใช่
ไหม
ม้วนเป็นก้อนแล้วมาวางให้ที่จานเลย
นี่ไงโอ้โหความ
นี่
แล้ว
อร่อยอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ
แล้วร้านนี้เนี่ยมีน้ำยาครบทุกแบบแต่ตัวผมเองอาจจะเป็นคนชอบทานน้ำยากะทิ
ครับ
อ๋อ
ฮะ
แต่คนอื่นๆที่เขาชอบทานน้ำยาอื่นๆกันเนี่ยก็จะชอบแล้วพวกผักพวกอะไรพวกนี้ก็ตักกันไปตามเต็มเหนียวเท่าที่คุณอยากจะตัก
ค่ะ บุฟเฟ่ผักตามใจ
ใช่บุฟเฟ่ต์ผัก
อืม
ชอบ
ส่วนคนที่ไปแล้วบังเอิญไม่ชอบกินขนมจีน
ค่ะ
ป้าเขาก็มีเมนูอีกอันหนึ่งซึ่ง ซึ่งไม่น่าเชื่อว่า
มันจะอยู่ด้วยกันได้
อร่อยสูสีขนมจีนมากมันคืออาหารธรรมดามากคือ
ครับ ครับ
ข้าวไข่ฟูหมูทอดโปะน้ำพริกหนุ่ม
เดี๋ยวนะคะ
โอ้โห
ข้าว
คุณ
แล้วก็
ไข่
ป้า
มีไข่ฟูอยู่ฟองหนึ่งก็คือไข่เจียวที่ทอด
ฟูไข่ฟูคือ
ไข่เจียวฟูฟู
จนฟู แล้วก็จะมีหมูทอด
อ๋อ หมูทอด
แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
อ๋อตายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
พี่หนูเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวมาหนูหิวแล้วอ่ะ
ต้องเบรก ช่วงนี้ต้องเบรกก่อนเบรกไปกินข้าวก่อนเลย
โอ๊ตสสองนาทีได้สามคำอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> พักสักครู่หนึ่งฟังโค้ชฟังสิ่งน่าสนใจแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่
ได้โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อนะคะกับ
อ่า
Variety Travel ตอบทุกโจทย์หัวใจชอบเที่ยวค่ะ